สวัสดีครับ เอ็มจากช่อง Maditth นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ M Unbox นะครับ วันนี้จะมา Unbox อะไร จะมา Unbox เกม Bunny Garden นะครับ ก็จริงๆตัวเกมเนี้ยผมซื้อดิจิตอลมาแล้ว แต่ว่ามันเพิ่งมีขายแบบ physical ทีหลังนะครับ ผมก็เลยซื้อมานะ ก็อยากเก็บสะสมนะครับ เอาล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาแกะแผ่นดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรข้างในบ้าง ไปลุยกันเลย ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ หน้าปกข้างหน้าเป็นอย่างนี้ ข้างหลังนะครับ เป็นอย่างนี้นะ สวย ข้างในนะครับ ก็เป็นรูปภายในร้านนะครับ แล้วก็มีตัวแผ่นนะครับ นี่นะ โอเคครับ ต่อกันที่ของแถมนะ ก็อันนี้เข้าใจว่าเป็นที่รองแก้วนะครับ ก็นี้เป็นรูป kana นะครับ kana นะครับ rin แล้วก็ miuka นะครับ โอเค ครบ 3 คนเลยนะ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการ unbox เกม Bunny Garden นะครับ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ